มาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ของฝรั่ง อู้ตักละอู้สี่หัวใหญ่ๆ ราดไปเลย แบบจุกๆ รสชาติแซ่บๆ น้ำถึงๆ กินแบบนี้ก็คิดถึงลูกสาว แต่ไม่เรียกนะคะ วันนี้ไม่เรียก ไปดูเห็นแล้วเดี๋ยวจะโวยวาย <laughs> ไม่เรียกวันนี้ ไม่อยากบริการลูกสาวนะคะ นี่ อันนี้ของฝรั่งจ้า น้ำแบบฉ่ำๆ อืม ขนมจีนจะพอไหมเนี่ย ต้มห่อเดียว อันนี้เสิร์ฟไปสี่หัวก่อนนะคะ อืม จุกๆไปเลย อันนี้ส่วนของยาย อุ่นแล้วร้อนๆ ตุ๋นตีนไก่ใส่ไปแล้ว ราดไปเลย อู้หู ไม่มีใครกินด้วยนะคะ ป๊าด คือสิจัมโบ้เทละ เบ้ย คิดว่าหน่อยเดียว น้ำยาแบบจุกๆ ไปค่ะ สองสไตล์ เสิร์ฟฝรั่ง มาค่ะพี่น้องค่ะ ทำแกงเขียวหวานไก่ ให้ฝรั่งกินกับขนมจีน เดี๋ยวจะกินน้ำยานะคะ นี่เขียวหวานฝรั่ง เอานี้ใส่ก่อนสุกยาก เนาะ สุกินี่ใส่ทีหลัง โอ้ยังไม่ได้ไปเก็บโหระพาเลย เคี่ยวไปพร้อมกับไก่ ใส่น้ำกะทิลงไป ฝรั่งบอกแกงเยอะๆ จะห่อไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้ด้วยพะนะ เอา จัดให้ค่ะ ยังไม่ได้ปรุงนะคะ นี่พริกแกงเขียวหวานซอง เพิ่มความเผ็ดนะ พริกสิบเอ็ดเม็ด หม้อใหญ่เนาะ อืม เคี่ยวให้มันสุกก่อนนะคะ จะได้ตีแตก ปรุงรสก็จะมีน้ำตาล รสดีไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่า อ่า พริกแกงรสดีเขาก็มีรสชาตินะคะ ซีอิ๊วขาว สีอ่อนๆอย่างนี้เผ็ดนะคะ พริกสดลงไปแล้วอะ อืม เนาะ ผักข้างล่างเริ่มสุกก็ใส่อันนี้ ปิดด้วยโหระพาก็เสร็จแล้วจ้า สุกินี่แป๊บเดียวก็สุก ทำไปทำมาเต็มหม้อ อืม สุกินี่ต้มแป๊บเดียว โหระพาใส่ไปเลย เก็บสดๆจากหลังบ้าน พี่น้องค่ะ เติมด้วยสีสันปาปริก้า อืม แล้วเดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟพร้อมขนมจีน นะคะ อืม ลูกสาวจะผ่านมาไหมเนาะทำงานนะ ถ้าผ่านมาก็ไม่พอกิน <laughs> ฝรั่งขอเมนูเหลือห่อ ห่อไปที่ทำงานพรุ่งนี้ แต่วันนี้กินขนมจีน แต่พรุ่งนี้ห่อกับข้าววะสั้น เต็มหม้อเลย นี่หอมค่ะ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อย